เสียงกรีดร้องดังสนั่นห้องขังมืดมิดจนหัวใจผมเต้นโครมคราม ผมชื่อร้อยตำรวจโทก้องภพตำรวจหนุ่มที่เคยคิดว่าชีวิตนี้สมบูรณ์แบบแล้ว สองภรรยาสาวฝาแฝดแก้วตากับแก้วใจสวยหยาดเยิ้มจนใครๆอิจฉา ทั้งคู่เหมือนกันราวกับกระจกสะท้อนแต่ความลับในใจต่างกันลิบลับ วันนี้ผมยืนอยู่หน้าห้องขังเหงื่อไหลหยดลงพื้นเย็นเฉียบ แก้วตาหายตัวไปเมื่อคืนนี้หลังจากผมได้ยินเสียงเธอทะเลาะกับแก้วใจ ผมเคาะประตูบ้านตอนตีสองแต่ไม่มีใครตอบ ไฟในบ้านสว่างวาบเหมือนมีคนวิ่งผ่านหน้าต่าง ผมผลักประตูเข้าไปเจอรองเท้าส้นสูงเปื้อนโคลนคู่หนึ่ง มันเป็นของแก้วตาแต่รอยเท้าพุ่งออกไปนอกบ้าน ผมโทรหาเธอสิบสายแต่ปลายสายเงียบกริบ แก้วใจนั่งอยู่ที่โซฟามือสั่นเทาถือแก้วน้ำที่น้ำหกเลอะพื้น เธอบอกว่าไม่รู้เรื่องแก้วตาออกไปซื้อของแล้วไม่กลับมา ผมมองตาเธอเห็นแววตื่นตระหนกปนอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เหมือนเธอซ่อนอะไรไว้ ผมถามว่าได้ยินอะไรไหมเธอส่ายหน้าเร็วเกินไป หัวใจผมบอกว่ามันไม่ชอบมาพากลผมเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง เช้าวันนี้ผมบุกไปที่โรงพักหอบหลักฐานชิ้นเดียวที่มี รองเท้าคู่นั้นถูกส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ ทันที เพื่อนตำรวจถามว่าผมสงสัยอะไรผมพูดไม่ออก ผมรักทั้งสองคนแต่ความจริงเริ่มฉีกหัวใจผมเป็นเสี่ยงเสี่ยง ตอนบ่ายผลตรวจออกมามีเลือดปนอยู่ที่โคลน ไม่ใช่แค่เลือดธรรมดาแต่เป็นกลุ่มเลือดของแก้วตา ผมรู้สึกเหมือนพื้นดินทรุดหายใจแทบไม่ทัน แก้วใจโทรมาพอดีเสียงเธอสั่นเครือบอกว่าเจอจดหมาย จดหมายถูกวางไว้หน้าประตูเขียนด้วยลายมือหวัดๆถ้าอยากเจอแก้วตามาที่โกดังร้างคืนนี้คนเดียว ผมคว้ากุญแจรถใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แก้วใจร้องไห้บอกว่าไม่รู้ใครเขียนมา ผมจับไหล่เธอถามตรงๆว่าเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เธอสะบัดตัวหนีน้ำตาไหลพรากแต่ไม่ตอบ ผมขับรถออกไปด้วยความเร็วท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนพายุมา โกดังร้างอยู่ชานเมืองกลิ่นคาวสนิมลอยมาแต่ไกล ผมจอดรถคว้าปืนพกเดินฝ่าสายลมที่พัดแรง ประตูโกดังผุพังส่งเสียงเอียดเมื่อผมผลักเข้าไป ข้างในมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านรอยแตก ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเหมือนมีคนซ่อนอยู่ แก้วตาคุณอยู่ไหนผมตะโกนจนคอแหบ เงียบงันหน้าขนลุกมีแต่เสียงลมหวีดหวิว ผมเดินลึกเข้าไปเห็นเงาดำเคลื่อนไหวที่มุมห้อง ผมยกปืนขึ้นมือสั่นแต่พร้อมยิงทุกเมื่อ ออกมาเดี๋ยวนี้เสียงผมดังก้องในความว่างเปล่า เงานั้นหยุดนิ่งแล้วค่อยๆหันหน้ามา ผมชะงักหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นใบหน้าเธอ เป็นแก้วตายืนยิ้มเย็นชามือถือมีดเปื้อนเลือด ก้องภพคุณมาช้าไปแล้วเสียงเธอแหบพร่า ผมก้าวถอยหลังมองรอยเลือดหยดลงพื้น เกิดอะไรขึ้นคุณทำอะไรลงไปผมตะโกนถาม เธอก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนเสียสติ แก้วใจไม่ได้บอกคุณเหรือเรื่องที่เธอทำกับฉัน ผมงงไปหมดหัวสมองตีกันยุ่งเหยิง เธอพูดเรื่องอะไรแก้วใจอยู่บ้านผมโต้กลับ แก้วตาหัวเราะสีหน้าเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่ง บ้านเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมรู้สึกหนาวเย็นว่าไปทั้งตัวขาของผมอ่อนแรง คุณหมายความว่าไงแก้วใจหายไปด้วยเหรอ เธอโยนมีดลงพื้นเสียงโลหะกระทบดังแกรง คุณคิดว่าฉันเป็นฝาแฝดที่โง่เหรอก้องภพ ผมมองหน้าเธอความกลัวพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ฉันรู้ทุกอย่างเรื่องที่คุณสองคนวางแผนกัน ผมส่ายหน้าฉันไม่เคยวางแผนอะไรทั้งนั้น แก้วตาก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นเลือดอบอวลในอากาศ แล้วทำไมคุณถึงทิ้งฉันไว้กับความเจ็บปวด ผมยกปืนขึ้นอีกครั้งหัวใจเต้นระทึก ถอยไปไม่งั้นฉันยิงจริงๆนะผมขู่ เธอยิ้มเยาะยิงสิถ้าคุณกล้าพอ ผมลังเลนิ้วชี้เกือบเหนี่ยวนก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง ผมหันขวับเจอเงาอีกคนยืนอยู่ที่ประตู เป็นแก้วใจชุดขาดวิ่นใบหน้าซีดเผือด ก้องภพอย่าฟังเธอเสียงเธอสั่นเทา ผมมองไปมาระหว่างสองหัวใจแทบระเบิด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครพูดความจริงผมตะโกน แก้วตาหัวเราะลั่นความจริงเหรือคุณไม่มีวันรู้ แก้วใจวิ่งเข้ามาคว้ามือผมแน่น เธอบ้าไปแล้วหนีไปจากที่นี่กันเถอะ ผมลังเลมองมีดที่พื้นกับเลือดที่ยังสด เลือดนั่นของใครแก้วตาคุณฆ่าใครมา เธอเงียบมองผมด้วยสายตาเย็นชา คนที่สมควรตายคุณอยากรู้ไหมว่าใคร ผมรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างความจริงเริ่มคลายปม แต่ก่อนที่ผมจะพูดอะไรเสียงไซเรนดังลั่น รถตำรวจพุ่งเข้ามาไฟกระพริบสว่างวาบ แก้วตาหันขวับใบหน้าเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก คุณเรียกตำรวจมาเหรอก้องภพเธอตะโกน ผมส่ายหน้าฉันมาแค่คนเดียว แก้วใจจับแขนผมแน่นขึ้นแล้วใครเรียกมา ผมมองสองความสงสัยพุ่งถึงขีดสุด รถตำรวจจอดสนิทเสียงตะโกนสั่งให้วางอาวุธ แก้วตาคว้ามีดขึ้นอีกครั้งชี้มาที่ผม ถ้าฉันต้องตายคุณก็ต้องไปด้วย ผมผลักแก้วใจออกปืนในมือพร้อมลั่นไกแต่ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นเสียงปืนดังเปรี้ยง เลือดกระเซ็นผมชะงักหันไปมองทันที แก้วตาล้มลงเลือดไหลนองจากหน้าอก ผมหันไปเห็นตำรวจถือปืนยืนอยู่ที่ประตู วางอาวุธเดี๋ยวนี้เสียงตะโกนดังก้อง ผมปล่อยปืนหล่นลงพื้นมือสั่นเทา แก้วใจร้องไห้ฟูมฟายกอดร่างน้องสาวแน่น ผมยืนนิ่งความจริงยังคลุมเครือ นี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ใครบางคนยังซ่อนอยู่ในเงามืด ผมรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองจากระยะไกล หัวใจผมเต้นแรงความลับกำลังจะระเบิดเสียงปืนยังก้องอยู่ในหูผมจนแทบจะระเบิด ผมยืนตัวแข็งท่ามกลางกลิ่นเลือดและควันปืน ร่างของแก้วตานอนนิ่งเลือดไหลซึมลงพื้นโกดัง แก้วใจร้องไห้โฮกอดร่างน้องสาวแน่นจนตัวสั่น ผมมองตำรวจที่ยิงปืนหน้าเขาดูคุ้นๆคุณเป็นใครทำไมถึงมาที่นี่ผมตะโกนถาม เขาเก็บปืนลงซองเดินเข้ามาด้วยท่าทีเย็นชา ร้อยตำรวจตรีธนาเพื่อนเก่าคุณเองจำไม่ได้เหรอ ผมชะงักความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในหัวธนาเคยเป็นคู่หูผมสมัยฝึกสายตาเขาแหลมคมเหมือนเดิม คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงใครส่งคุณมาผมถามต่อ เขายิ้มมุมปากมีคนโทรแจ้งเหตุฆาตกรรม ผมหันไปมองแก้วใจเธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหล ฉันไม่ได้โทรฉันสาบานได้เลยเธอร้อง ผมรู้สึกหนาวสั่นหลังว่าความจริงมันซับซ้อนเกินไปธนาชี้ไปที่ร่างแก้วตาเธอพยายามฆ่าคุณ ผมมองมีดที่ตกอยู่ใกล้ๆใจเต้นแรงขึ้น แต่เลือดนั่นของใครเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ แก้วใจสะอื้นฉันไม่รู้เธอหายไปจริงๆธนาขมวดคิ้วงั้นเราต้องไปดูที่บ้านคุณ ผมพยักหน้าแต่หัวสมองยังปั่นป่วน รถตำรวจพาเรากลับบ้านไฟไซเรนดังระทึก ท้องฟ้ามืดสนิทฝนเริ่มตกปรอยๆผมสัมผัสได้ถึงสายตาของธนาที่จ้องมอง แก้วใจนั่งเงียบมือกำกันแน่นจนข้อนิ้วขาว ผมถามตัวเองซ้ำๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงบ้านแล้วกลิ่นเปียกฝนผสมกลิ่นคาวบางอย่าง ผมผลักประตูเข้าไปห้องนั่งเล่นว่างเปล่าธนาเดินตามมาถือไฟฉายส่องไปรอบๆดูนี่สิรอยเลือดที่พื้นเขาพูด ผมก้มดูรอยแดงจางๆลากไปถึงครัว หัวใจผมเต้นโครมครามความกลัวพุ่งถึงขีดสุด แก้วใจคุณเห็นรอยนี้เมื่อไหร่ผมถาม เธอส่ายหน้าฉันไม่เห็นมันเพิ่งเกิดขึ้นเหรอธนาเปิดประตูครัวเสียงบานพับเอียดดังลั่น ผมตามเข้าไปเจอกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเต็มจมูก พื้นครัวเปื้อนเลือดแห้งกรังเป็นกองใหญ่ ผมถอยหลังชนกำแพงหายใจแทบไม่ทัน นี่ไม่ใช่แค่การหายตัวไปมีคนตายแน่ๆแก้วใจร้องไห้ฉันไม่รู้จริงๆก้องภพธนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาผมจะเรียกกองพิสูจน์หลักฐาน ผมคว้ามือเขาไว้รอก่อนผมต้องรู้ความจริง เขามองผมด้วยสายตาเย็นชาคุณแน่ใจเหรอ ผมพยักหน้าผมจะจัดการเองคุณออกไปก่อนธนาลังเลแต่สุดท้ายก็เดินออกไป ผมหันไปหาแก้วใจบอกผมมาเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น เธอตัวสั่นแก้วตาเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว ผมขมวดคิ้วเปลี่ยนยังไงคุณรู้เรื่องอะไร เธอเริ่มพูดถึงคุณเหมือนคุณทรทรยศเธอเธอพูด ผมงงไปหมดทรยศผมไม่เคยทำอะไร แก้วใจหลบตาเธอคิดว่าคุณรักฉันมากกว่า ผมรู้สึกเหมือนถูกตีหัวความจริงเริ่มชัดขึ้น แล้วคุณสองคนทะเลาะกันเรื่องนี้เหรอผมถาม เธอพยักหน้าเมื่อคืนเธอโกรธมากคว้ามีดมา ผมชะงักคุณบอกว่าเธอออกไปซื้อของ ฉันโกหกฉันกลัวคุณจะเกลียดฉันเธอร้อง ผมกำหมัดแน่นความโกรธผสมความสับสน แล้วเลือดนี่ละมันมาจากไหนผมตะโกน แก้วใจเงียบน้ำตาไหลลงแก้มไม่หยุด ผมเดินไปที่ตู้เย็นกลิ่นเหม็นแรงขึ้น ผมเปิดประตูออกเจอถุงดำมัดแน่นอยู่ข้างใน หัวใจผมหยุดเต้นมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ แก้วใจนี่อะไรผมถามเสียงแหบ เธอร้องให้หนักขึ้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ผมฉีกถุงออกเลือดสดๆไหลเยิ้มลงพื้น ข้างในเป็นศพชายคนหนึ่งหน้าซีดหน้าสยดสยอง ผมถอยหลังล้มลงความช็อกทำให้พูดไม่ออก นี่ใครคุณทำอะไรลงไปผมตะโกน แก้วใจคุกเข่าลงเขาเป็นคนรักเก่าของแก้วตา ผมมองหน้าเธอหัวสมองหมุนติ้ว คุณฆ่าเขาเหรอหรือแก้วตาทำผมถาม เธอสะอื้นเราทะเลาะกันเขาขู่จะบอกคุณ บอกอะไรพูดมาเดี๋ยวนี้ผมจับไหล่เธอ ว่าแก้วตาท้องกับเขาเธอร้องออกมา ผมปล่อยมือหัวใจแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง ท้องแล้วทำไมถึงฆ่าเขาผมถามต่อ แก้วตาโกรธบอกว่าเขาจะทำลายชีวิตเราเธอพูด ผมยืนนิ่งความจริงเหมือนมีดกรีดใจ แล้วคุณช่วยเธอซ่อนศพเหรอผมถาม เธอพยักหน้าฉันไม่มีทางเลือกฉันกลัว ผมรู้สึกเหมือนโลกพังทลายลงต่อหน้าต่อตา แล้วทำไมแก้วตาถึงมาหาผมที่โกดัง แก้วใจเงียบไปครู่หนึ่งเธออยากให้คุณตายด้วย ผมชะงักความเย็นเยือกพุ่งขึ้นทั่วร่าง ตายเธอเกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอ เธอโทษคุณที่ทำให้ชีวิตเธอพังเธอพูด ผมกำหมัดแน่นความโกรธพุ่งถึงขีดสุด แล้วคุณล่ะคุณรู้สึกยังไงกับผมผมถาม แก้วใจมองผมน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันรักคุณแต่ฉันกลัวคุณจะทิ้งฉัน ผมหันหลังความรู้สึกปั่นป่วนจนแทบคลั่ง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ผมดังขึ้น ผมหยิบเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก สวัสดีร้อยตำรวจโทก้องภพเสียงแหบลึกดังมา ผมขมวดคิ้วคุณเป็นใคร คนที่รู้ความลับทั้งหมดของคุณเสียงนั้นพูด ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวคุณต้องการอะไร พบผมที่สวนสาธารณะคืนนี้ไม่ทุกคนรู้เรื่อง สายตัดไปผมยืนนิ่งหัวใจเต้นระทึก แก้วใจมองผมใครโทรมาคะ ผมไม่ตอบเดินไปคว้ากุญแจรถทันที คุณจะไปไหนก้องภพเธอตะโกนตาม ไปหาความจริงที่คุณไม่ยอมบอกผมโต้กลับ ผมวิ่งออกไปฝนตกหนักจนเสื้อเปียกชุ่ม รถพุ่งฝ่าสายฝนหัวใจผมเต้นแรงไม่หยุด สวนสาธารณะมืดมิดมีเพียงไฟถนนสลัวสลัว ผมจอดรถเดินลงไปด้วยความระแวง เงาดำยืนอยู่ใต้ต้นไม้มือถือบางอย่าง ผมเดินเข้าไปใกล้คุณเป็นใครแสดงตัวมา เขาหันมาใบหน้าถูกบังด้วยหมวก ผมมีหลักฐานทุกอย่างวิดีโอการฆาตกรรมเขาพูด ผมชะงักวิดีโออะไรคุณบลัฟผมเหรอ เขายิ้มดูเองสิแล้วคุณจะรู้ เขาโยนโทรศัพท์มาให้ผมคว้ามาดูทันที หน้าจอสว่างวาบวิดีโอเริ่มเล่นขึ้นมา ผมเห็นแก้วตาและแก้วใจยืนเหนือศพ หัวใจผมหยุดเต้นความจริงมันโหดร้ายเกินไป คุณได้นี่มาจากไหนผมตะโกนถาม เขาหัวเราะผมเห็นทุกอย่างตั้งแต่แรก ผมยกปืนขึ้นบอกมาเดี๋ยวนี้ไม่ตาย เขายกมือขึ้นใจเย็นๆคุณยังไม่รู้ครึ่งเรื่อง ผมขมวดคิ้วครึ่งเรื่องอะไร คนที่สั่งฆ่าไม่ใช่แค่ฝาแฝดของคุณเขาพูด ผมรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าแล้วใครอีก เขาก้าวถอยหลังเจอกันพรุ่งนี้แล้วคุณจะรู้ เขาวิ่งหายไปในความมืดฝนยังตกไม่หยุด ผมยืนนิ่งวิดีโอยังเล่นอยู่ในมือ ความลับมันใหญ่เกินกว่าที่ผมคิดฝนกระหน่ำลงมาจนผมเปียกโชกหัวใจเต้นระทึก ผมยืนตัวสั่นในสวนสาธารณะโทรศัพท์ยังอยู่ในมือ วิดีโอนั้นเผยภาพแก้วตาและแก้วใจเหนือศพชายนิรนาม เสียงกรีดร้องจากคลิปดังก้องในหูจนแทบคลั่ง ผมโยนโทรศัพท์ลงพื้นฝนซัดจนหน้าจอดับวูบ ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ผมตะโกนลั่น เงามืดรอบตัวเงียบกริบมีแต่เสียงน้ำหยด ผมวิ่งกลับไปที่รถน้ำท่วมขาเย็นยะเยือก เครื่องยนต์สตาร์ทดังครืดผมเหยียบคันเร่งสุดแรง ต้องกลับไปหาแก้วใจเธอต้องรู้มากกว่านี้ ถนนลื่นจนรถส่ายไฟหน้ารถส่องม่านฝน ผมถึงบ้านหยุดรถกระชากประตูลงทันที แก้วใจออกมาเดี๋ยวนี้เสียงผมดังก้อง บ้านเงียบสนิทไฟในครัวยังสว่างอยู่ ผมเดินเข้าไปเจอกลิ่นเลือดลอยมาอีกครั้ง ถุงดำที่มีศพหายไปจากตู้เย็นแล้ว ผมชะงักหันไปมองรอบตัวด้วยความระแวง แก้วใจคุณอยู่ไหนบอกผมมาผมตะโกน เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากชั้นบน ผมคว้าปืนพกวิ่งขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียด แสงไฟจากห้องนอนลอดออกมาเป็นเส้นบาง ผมผลักประตูเข้าไปเห็นแก้วใจยืนอยู่ตรงนั้น เธอถือมีดเปื้อนเลือดมองผมด้วยตาแดงก่ำก้องภพคุณไม่ควรกลับมาเสียงเธอสั่น ผมยกปืนขึ้นศพหายไปไหนคุณทำอะไร เธอยิ้มเย็นชาคุณคิดว่าผมโง่เหรอ ผมก้าวเข้าไปใกล้บอกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นยิง แก้วใจหัวเราะยิงสิคุณกล้าจริงหรือ ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวเธอไม่ใช่คนเดิม คุณเปลี่ยนไปคุณรู้เรื่องทั้งหมดใช่ไหมผมถาม เธอโยนมีดลงพื้นเลือดหยดลงพรมแดง แก้วตาไม่ใช่คนเดียวที่เกลียดคุณเธอพูด ผมชะงักคุณหมายความว่ายังไง คุณเคยสงสัยไหมทำไมเราถึงแต่งงานกับคุณ หัวใจผมเต้นแรงความจริงเริ่มเผยออกมา เพราะผมรักคุณทั้งคู่ ผมโต้กลับ เธอก้าวเข้ามาใกล้ไม่ใช่คุณเป็นแค่เครื่องมือ ผมถอยหลังเครื่องมืออะไรพูดให้ชัด เราวางแผนตั้งแต่แรกเพื่อแก้แค้นเธอพูด ผมรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าแก้แค้นอะไร พ่อของคุณเขาทำลายครอบครัวเราเธอตะโกน ผมงงไปหมดพ่อผมเขาตายไปนานแล้ว แก้วใจยิ้มใช่แต่ความแค้นไม่เคยตาย ผมกำปืนแน่นคุณโกหกพ่อผมเป็นตำรวจดี ดีเขาฆ่าพ่อเราในคุกเธอตะคอก ผมส่ายหน้าไม่มีทางผมไม่เชื่อ เธอหยิบรูปถ่ายเก่าขึ้นมาโยนใส่หน้าผม ผมก้มดูเป็นภาพพ่อผมยืนเหนือศพ หัวสมองผมหมุนติ้วความทรงจำแตกสลาย นี่มัน ไม่จริงผมร้องออกมา จริงทุกคำพ่อคุณฆ่าพ่อเราเย็นชาเธอพูด ผมรู้สึกขาดใจแล้วทำไมต้องลากผมมา เพราะคุณเป็นลูกชายคนเดียวของเขาเธอตอบ ผมยืนนิ่งความโกรธผสมความเจ็บปวด แล้วแก้วตาล่ะเธอรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ เธอเป็นคนวางแผนเธอเกลียดคุณยิ่งกว่า ผมรู้สึกเหมือนโลกพังทลายลงอีกครั้ง แต่ทำไมเธอถึงตายคุณฆ่าเธอเหรอ แก้วใจเงียบมองผมด้วยสายตาเย็นชา ไม่ใช่ฉันตำรวจคนนั้นฆ่าเธอเธอพูดธนาเขาเกี่ยวอะไรด้วยผมถาม เขาเป็นคนของเราตั้งแต่แรกเธอยิ้ม ผมชะงักคุณบอกว่าธนาทำงานให้คุณ ใช่เขาแค้นพ่อคุณเหมือนกันเธอพูด หัวใจผมเต้นระทึกความจริงมันซับซ้อนเกินไป แล้วศพในตู้เย็นหลักใครฆ่าเขา แก้วตาฆ่าเขาเพราะเขาจะหักหลังเรา ผมรู้สึกคลื่นไส้คุณสองคนบ้าคลั่ง แก้วใจก้าวเข้ามาเราทำเพื่อครอบครัว ผมยกปืนขึ้นถอยไปผมจะจับคุณ เธอหัวเราะลั่นจับเหรือคุณทำไม่ได้หรอก ทันใดนั้นเสียงกระจกแตกดังมาจากชั้นล่าง ผมหันขวับนั่นอะไรใครอยู่นั่น แก้วใจฉวยโอกาสวิ่งไปคว้ามีดอีกเล่ม ผมหันกลับมาเธอพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ผมหลบได้ฉิวเฉียดมีดเฉียดแขนผมไปนิดเดียว หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมยิงจริงๆผมตะโกน เธอไม่ฟังพุ่งเข้ามาอีกครั้งด้วยตาคลั่ง ผมเหนี่ยวนกปืนลั่นเปรี้ยงดังสนั่น แก้วใจล้มลงเลือดไหลจากไหล่ของเธอ เธอร้องครวญครางคุณจะเสียใจ ผมยืนหอบมือสั่นจนปืนแทบหล่น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบันไดผมหันไปมอง ธนาปรากฏตัวปืนในมือเล็งมาที่ผม วางปืนลงก้องภพเกมจบแล้วเขาพูด ผมชะงักคุณทรทรยศผมตั้งแต่แรกเหรอ เขายิ้มไม่ใช่ทรยศแต่เป็นภารกิจ ภารกิจอะไรคุณบอกมาเดี๋ยวนี้ผมตะโกน แก้แค้นให้พ่อของฝาแฝดและของผม ผมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวพ่อคุณด้วยเหรอ ใช่พ่อคุณฆ่าพ่อผมในคุกเหมือนกันเขาพูด ผมส่ายหน้าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่นไม่สำคัญคุณต้องชดใช้แทนเขาเขาตอบ ผมกำปืนแน่นผมจะไม่ยอมตายง่ายๆ ธนาก้าวเข้ามาคุณไม่มีทางเลือกแล้ว ผมมองไปที่แก้วใจเธอยังหายใจอยู่ ถ้าคุณฆ่าผมเธอจะบอกความจริงผมพูด เขาหัวเราะเธอพูดอะไรไม่ได้อีกแล้ว ผมรู้สึกสิ้นหวังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ทันใดนั้นเสียงไซเรนดังลั่นจากนอกบ้านธนาชะงักหันไปมองหน้าต่างทันที ใครเรียกตำรวจมาคุณทำเหรอเขาตะโกน ผมส่ายหน้าผมไม่ได้ทำผมสาบาน ไฟกระพริบจากรถตำรวจสว่างวาบเข้ามาธนากัดฟันเรายังไม่จบแค่นี้ เขาวิ่งออกไปกระโดดผ่านหน้าต่างที่แตก ผมวิ่งตามไปแต่เขาเร็วเกินกว่าผม ฝนยังตกหนักเงาของเขาหายไปในความมืด ผมหันกลับมาแก้วใจนอนนิ่งเลือดไหลไม่หยุด ผมคุกเข่าลงบอกผมมายังมีใครอีก เธอหายใจแผ่วคุณจะรู้เร็วๆนี้ ดวงตาเธอปิดลงหัวใจผมแทบหยุดเต้น ตำรวจบุกเข้ามาเสียงตะโกนดังระงม ผมยืนขึ้นมือเปื้อนเลือดของเธอ ร้อยตำรวจโทก้องภพวางอาวุธเดี๋ยวนี้ ผมปล่อยปืนลงพื้นความเหนื่อยล้าถาโถม พวกเขาล้อมผมไว้ผมมองไปรอบตัว ความจริงยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นธนาหนีไปแล้วแต่เขาทิ้งร่องรอยไว้ ผมรู้สึกได้ถึงเงามืดที่ยังจ้องมอง หัวใจผมเต้นแรงความลับใหญ่กว่านี้รออยู่เสียงปืนที่ผมยิงยังดังก้องอยู่ในหัว ผมยืนเหม่อมือเปื้อนเลือดของแก้วใจ ตำรวจล้อมผมไว้ปืนทุกกระบอกเล็งมาที่ผม ยกมือขึ้นร้อยตำรวจโทก้องภพเสียงตะโกนดังลั่น ผมยกมือช้าๆหัวใจเต้นระทึกจนเจ็บ ฝนยังตกไม่หยุดซัดหน้าผมเย็นเฉียบ ผมไม่ได้ฆ่าเธอเธอยังหายใจอยู่ผมร้อง ตำรวจคนหนึ่งวิ่งไปดูร่างแก้วใจ เธอตายแล้วหัวใจหยุดเต้นไปแล้วเขาพูด ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนความจริงมันโหดร้าย ไม่จริงเธอเพิ่งพูดกับผมผมตะโกน พวกเขาใส่กุญแจมือผมข้อมือเย็นและแน่น ผมถูกพาตัวไปโรงพักฝนซัดรถตลอดทาง ในห้องสอบสวนไฟสว่างจ้าจนตาพร่า หัวหน้าสั่งให้ผมเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้น ผมเล่าทุกอย่างความรักความลับการฆาตกรรม แก้วตากับแก้วใจวางแผนฆ่าผมผมพูด แล้วธนาหลักเขาหนีไปไหนเขาถาม ผมส่ายหน้าผมไม่รู้แต่เขาคือกุญแจ หัวหน้าขมวดคิ้วเราต้องตามหาเขาเดี๋ยวนี้ ผมถูกขังในห้องขังกลิ่นเหม็นอับลอยมา ผมนั่งลงมองกำแพงเปื้อนคราบน้ำตาเก่าๆหัวสมองผมปั่นป่วนความจริงยังไม่ชัดเจน พ่อผมฆ่าคนจริงเหรอหรือทั้งหมดคือการโกหก ผมกำหมัดแน่นความโกรธพุ่งถึงขีดสุด คืนนั้นผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้ห้องขัง เงาดำปรากฏที่ประตูผมลุกขึ้นทันที ใครนั่นแสดงตัวมาเดี๋ยวนี้ผมตะโกน ประตูเปิดออกธนายืนอยู่ตรงนั้น เขาถือปืนมองผมด้วยสายตาเย็นชา ก้องภพคุณยังไม่ตายง่ายๆใช่ไหมเขาพูด ผมถอยไปติดกำแพงคุณมาทำอะไรที่นี่ มาจบเรื่องที่เริ่มไว้เขาตอบ ผมขมวดคิ้วจบยังไงคุณจะฆ่าผมเหรอ เขายิ้มไม่ใช่แค่ฆ่าแต่ให้คุณรู้ความจริง ผมรู้สึกหนาววาบความจริงอะไรอีก ธนายโยนโฟลเดอร์ลงพื้นเอกสารกระจายเกลื่อน ดูสิหลักฐานที่พ่อคุณทิ้งไว้เขาพูด ผมก้มหยิบดูรูปถ่ายและรายงานเก่าๆภาพพ่อผมยืนเหนือศพพ่อของฝาแฝด แต่มีบางอย่างแปลกรายงานเขียนด้วยลายมือ ผมอ่านต่อหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที นี่มัน การปลอมแปลงผมร้องออกมาธนาพยักหน้าใช่พ่อคุณถูกใส่ร้าย ผมชะงักใส่ร้ายโดยใคร โดยหัวหน้าคุณเองร้อยตำรวจเอกสมชายเขาพูด ผมรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าหัวหน้าสมชายเหรอ เขาเป็นคนสั่งฆ่าพ่อเราแล้วโยนความผิด ผมกำเอกสารแน่นทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะพ่อคุณรู้ความลับของเขาธนาตอบ ความลับอะไรบอกผมมาเดี๋ยวนี้ผมตะโกน สมชายค้ายาเขาใช้ตำรวจเป็นหุ่นเชิด ผมรู้สึกคลื่นไส้แล้วพ่อผมล่ะ พ่อคุณจะเปิดโปงเขาเลยถูกฆ่าตายเขาพูด ผมยืนนิ่งความจริงมันหนักเกินทน แล้วฝาแฝดล่ะพวกเธอรู้เรื่องนี้เหรอ รู้แต่ถูกหลอกให้เชื่อว่าคุณผิดเขาตอบ ผมรู้สึกโกรธจนตัวสั่นคุณรู้ตั้งแต่แรก ใช่แต่ผมต้องรอจังหวะนี้ธนาพูด ผมมองหน้าเขาแล้วทำไมถึงช่วยผมตอนนี้ เพราะผมเบื่อการแก้แค้นที่ผิดคนเขาตอบ ผมเงียบไปครู่หนึ่งหัวสมองเริ่มเคลียร์ เราต้องจัดการสมชายคุณมีแผนไหมผมถามธนาพยักหน้ามีแต่คุณต้องออกจากที่นี่ เขาหยิบกุญแจมาปลดล็อกประตูขังผม ผมก้าวออกมาข้อมือรู้สึกโล่งทันที ไปกันเถอะก่อนที่เขาจะรู้ตัวเขาพูด เราวิ่งออกจากโรงพักฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้ามืดสนิทมีแต่แสงจันทร์สลัวสลัว ผมตามธนาไปที่รถเก่าๆคันหนึ่ง เครื่องยนต์ดังครืดเราพุ่งออกไปทันที เขาอยู่ไหนเราจะไปหาเขาที่ไหนผมถาม โกดังเก่าที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นเขาตอบ ผมชะงักโกดังที่แก้วตาตายเหรอ ใช่ที่นั่นคือฐานลับของเขาธนาพูด รถพุ่งฝ่าความมืดหัวใจผมเต้นระทึก เราถึงโกดังกลิ่นสนิมลอยมาแต่ไกลธนาให้สัญญาณผมลงจากรถเงียบๆเราคืบคลานเข้าไปเสียงฝีเท้าดังเบาๆข้างในมีแสงไฟสลัวๆผู้ชายยืนอยู่ตรงกลาง ผมมองชัดแล้วเป็นสมชายจริงๆเขาหันมาเห็นเราปืนในมือเล็งทันทีธนาก้องภพพวกคุณกล้ามากเขาตะโกน ผมยกปืนขึ้นเกมจบแล้วสมชาย เขาหัวเราะจบมันเพิ่งเริ่มต่างหาก ทันใดนั้นลูกน้องเขาหลายคนโผล่ออกมา ผมกับธนาถูกปิดล้อมหัวใจเต้นแรงสุดขีด วางปืนลงไม่งั้นตายสมชายขู่ ผมมองธนาเขาพยักหน้าให้ผมเบาๆเราวางปืนลงแต่ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง สมชายเดินเข้ามาคุณแพ้ตั้งแต่แรกก้องภพ ผมยิ้มมุมปากจริงเหรอดูนั่นสิ เขาหันไปมองตามที่ผมชี้แล้วชะงัก ไฟไซเรนดังลั่นรถตำรวจพุ่งเข้ามา นี่มันอะไรกันสมชายตะโกนธนาหัวเราะผมเรียกกำลังเสริมไว้แล้ว ผมรู้สึกโล่งใจคุณวางแผนดีจริงๆตำรวจบุกเข้ามาลูกน้องสมชายยอมจำนน สมชายวิ่งหนีแต่ถูกจับได้ทันที ผมยืนมองเขาความโกรธค่อยๆจางลง พ่อผมบริสุทธิ์คุณคือตัวการทั้งหมดผมพูด เขากัดฟันคุณไม่มีวันชนะผมจริงๆผมส่ายหน้าผมชนะแล้วเพราะความจริงออกมา ตำรวจพาเขาออกไปเสียงโซ่ดังกริก ผมหันไปหาธนาคุณรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก เขาพยักหน้าแต่ผมต้องพิสูจน์ให้คุณเห็น ผมยิ้มบางๆขอบคุณที่ช่วยผมธนาตบไหล่ผมเราต่างช่วยกันเอง ผมมองโกดังครั้งสุดท้ายความทรงจำพุ่งเข้ามา แก้วตาและแก้วใจถูกหลอกให้เกลียดผม ความรักของผมกลายเป็นเครื่องมือแก้แค้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วจริงๆ ผมเดินออกมาอากาศเย็นสดชื่นหลังฝน หัวใจผมเบาขึ้นแต่ก็ยังเจ็บลึกๆก้องภพคุณจะทำอะไรต่อธนาถาม ผมหันไปมองเขาเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริง เขายิ้มผมด้วยเราเหมือนกัน เราก้าวไปข้างหน้าทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แต่แล้วโทรศัพท์ผมดังขึ้นอีกครั้ง ผมหยิบดูเป็นข้อความจากเบอร์ปริศนา เรื่องยังไม่จบคุณถูกหลอกอีกครั้ง ผมชะงักหันไปมองธนาด้วยความงง เขาขมวดคิ้วอะไรเหรอก้องภพ ผมยื่นโทรศัพท์ให้ดูหัวใจเต้นระทึก ดูเหมือนเรายังมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ผมพูด ธนากำหมัดงั้นเราต้องสู้ต่อ ผมพยักหน้าใช่แต่คราวนี้เราพร้อมแล้ว ความจริงสุดท้ายมันซ่อนลึกกว่าที่คิด